สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร มาตรวจดวงเดือนมิถุนายนกับชีต้าค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 เป็นการทำนายเรื่องของดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพอริในวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ ก็เลยมองว่านะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยจนถึงกลางเดือนเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะ มองว่าจะเป็นช่วงที่เป็นเดือนที่มีความท้าทายหลายๆอย่างที่คุณจะต้องเผชิญนะคะ เพราะว่าคุณเห็นไหมคะว่าดาวในภพอริอ่ะมีตั้ง3ดวงอริเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์เป็นภพเสียนะ เป็นภพของอุปสรรค ปัญหาศัตรูหนี้สิน เอาเป็นว่าภพเสียแล้วกัน พอมีดาวหลายๆดวงเนี่ยเข้าไปลอย โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเป็นดาวที่ให้คุณนะ อย่างดาวศุภเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะยิ่งแบบเหมือนเสีย ประหนึ่งว่าสมมุติว่าอริเนี่ยเป็นโคลนแล้วกัน ดาวพุธ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวอาทิตย์ หล่นลงไปเลยทั้ง3ดวงอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เท่ากับว่าดวงดาวหรืออิทธิพลของดาวเนี่ยมันก็เปื้อนโคลนมันไม่สามารถส่งอิทธิพลที่ดีได้หรือมันมีเงื่อนไขนั่นเองนะ กว่าจะเอาขึ้นมาจากโคลนก็ต้องไปล้างก่อนใช่ไหม ไปล้างก่อนกว่าจะให้คุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า จริงๆตั้งแต่ต้นเดือนอะคุณก็อาจจะมีปัญหาแล้วแหละนะ เพราะภพอริก็เริ่มมีดาวเลข4เลข5มาลอยอยู่ละ แต่กลางเดือนพอไปกระตุ้น3ดวงอะนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้น ปัญหาที่คุณอาจจะต้องเจอนะ 1 ก็คือดาวเจ้าเรือนนั่นแหละ อย่างดาวพฤหัสเนี่ยก็คือภพสหัชชะใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องนะ เรื่องของชื่อเสียงนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ เรื่องของแบบปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนรอบข้างของเรานะ ก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าเป็นเจ้าเรือนอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น ปัญหาแรก เพื่อนพี่น้องของคุณก็อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ได้นะ เช่น พี่น้องมีปัญหากับพ่อแม่นะคะ เพื่อนฝูงมีปัญหากันกับเจ้านายแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกัน บางทีก็อาจจะไม่ค่อยสบายนะคะ หรือแบบรู้สึกแบบ อยากจะเป็นศัตรูกับเราอะ <chuckles> หรือเพื่อนเราก็อาจจะเป็นอยากจะเป็นศัตรูกับเราก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนภพบุคคลน่ะ เพื่อนกับผู้ใหญ่เนี่ย มีปัญหาละ จึงควรพยายามเลี่ยงๆหน่อยนะ เลี่ยงๆที่จะเจอคนกลุ่มนี้นิดนึง เพราะว่าบางทีเราพูดอะไรอ่ะ ในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ดาวพุธคือปากของเราอ่ะ มันตกอริ มันตกภพเสีย สิ่งที่เราพยายามพูดหรือสื่อสารออกไป มักจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะคะ หรือคุณคิดว่าคุณพูดดีแล้ว คนฟังรับสารอีกอย่าง หรือ คุณอาจจะไม่พูดจนคนที่เขาอยากจะรู้เรื่องอะเขาไม่ได้ยินในสิ่งที่คุณพูด มันก็เลยกลายเป็นว่ากินแหนงแคลงใจหรือมีปัญหากันแบบนี้ก็ได้นะคะ ทั้งๆที่ตัวเราอะคุณมีดาวเกตเลข9ใช่ไหมเล็งลัคนาจริงๆอะมองว่าต้องเป็นเดือนที่คุณรู้สึกอยากจะช่วยชาวบ้านด้วยซ้ำนะคะเกตคือบุญกุศลนะคะเราอยากจะช่วยคนนั้นคนนี้นะแต่บางทีเราพูดไม่เป็นพุธเราพูดไม่เป็นหรือเราพูดไปแล้วเขาเข้าใจผิดหรือยังไงช่วยแค่ไหนก็เหมือนทำคุณบูชาโทษเขาก็ไม่ได้อยากรู้สึกแบบดีกับเราหรอกเขาก็ยังอยากรู้สึกอยากจะเป็นศัตรูกับเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าดาวเกตนะงั้นไม่ช่วยก็ได้แบบช่วยแล้วไม่สบายใจก็ไม่ช่วยก็ได้กลายเป็นว่ายิ่งไม่ช่วยก็อาจจะยิ่งเสียหายใหญ่เลยนะเพราะ ดาวที่ไปลอยอยู่ในจุดอริอะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีอุปสรรคแหละเหมือนเป็นช่วงชดใช้กรรมเหมือนกันนะแต่กรรมคุณตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นว่ามาจากคนรอบข้างซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงได้ไง ถ้าบอกแม่หมอบอกว่าช่วงนี้แบบพูดอะไรไปคนเขาอาจจะเข้าใจผิดก็พูดให้น้อยหรือเวลาเราพูดเนี่ยเราก็ต้องมีเอกสารรองรับ ใช่ไหมคะ เช่นเขียนนะคะ เขียนส่งมีเอกสารใช่ไหมแต่ก่อนจะส่งดูอีกทีหนึ่งนะ มันเหมือนว่า ไอ้ที่เขียนไปอาจจะเขียนผิดก็ได้แล้วส่งไปแล้วอ้าวซวยแล้วเป็นหลักฐานเป็นเอกสารอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะพูดจะเขียน จะคุยจะติดต่ออะไรเนี่ยนะคะพูดให้น้อยฟังให้มากเขียนต้อง double check แล้วก็ต้องเข้าใจว่าคนรอบข้างเรามัก มองเราในแง่ลบ เอาแบบนี้แล้วกันนะคุณจะได้แบบว่า รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ดาวพุธคือปากใช่ไหมปากตกอรินะ ดาวอาทิตย์ก็ตกอริเหมือนกันมันก็จะเป็นช่วงที่สมมุติคุณได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างเงี้ยหน้าที่คุณจะต้องไปทำอันนี้นะคุณจะต้องไปช่วยพูดกับเจ้านายนะกับผู้ใหญ่นะกับลูกค้ารายใหญ่นะคุณจะต้องไปกันกับเพื่อน ร่วมงานคุณนะต้องเดินทางไปตรงนี้นะอาทิตย์คือหน้าที่ค่ะ มันตกอริมีอุปสรรคนะคะบางทีการได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างหรือหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำคุณอาจจะ ทำมันได้อย่างไม่เต็มที่ มันอาจจะมีอุปสรรคเลยทำให้คุณไม่สามารถ perform ในสิ่งที่คุณต้องการจะทำอะหรือคุณหลีกเลี่ยงหน้าที่ของคุณก็ได้นะคะการหลีกเลี่ยงหน้าที่ปกติอาจจะไม่เคยโดนว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกวันนี้บอกว่าไปทำงานแต่จริงๆไปทำผมปกติก็ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนเขา แบบ ไม่บอกนายหรอกครั้งนี้เพื่อนอาจจะบอกนายก็ได้กลายเป็นว่าอ๋อเธอจะทำงานแต่ว่าเธอไปทำผมเหรอ อะไรอย่างเงี้ย การไม่รับผิดชอบหน้าที่มีปัญหานะตั้งแต่15มิถุนายนนะ1เดือน ดาวพุธไปแล้วเนาะคำพูดของคุณต้องระมัดระวังดาวพฤหัสพฤหัสคือความรู้ค่ะ ทำอะไรแล้วแบบไม่พยายามหาข้อมูลน่ะ แบบเพราะเราคิดว่าเฮ้ยเราแบบมีประสบการณ์เรื่องเนี้ยชัวร์นะบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลก็ได้นะคะ ดาวพฤหัสคือความรู้ อะไรก็ตามที่ไม่รู้ต้องเรียนรู้ เพราะถ้าไม่รู้แล้วยังพูดออกไปมีปัญหาค่ะ แล้วถ้าไม่รู้แล้วไปเรียนรู้นะคะ แล้วพยายามจะสื่อสารออกไปก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสคือความรู้ตกอรินะคะ เลยกลายเป็นว่าความรู้ของเราบางทีพูดหรือสื่อสารออกไปอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ตรงตาม ความรู้จากต้นตำรับอ่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่า เราก็ต้องรู้ก่อน แต่ให้เราระมัดระวังเรื่องของการพูดออกไปละกันนะคะ ทีนี้ ดาวพฤหัสยังเป็นความถูกต้องดีงามด้วยเหมือนกันนะ อริคือไม่มีนะ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณราหูมีอิทธิพลกับคุณก็ได้นะ ราหูเนี่ยนำหน้าลัคนาของคุณนะคะ ความมัวเมาลุ่มหลงอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเห็นว่าเราเป็นแบบนั้น เหมือนภาพลักษณ์อะค่ะ จริงๆคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ แต่มันภาพลักษณ์ในช่วงเวลาเนี้ย ทำไมรู้สึกคนนี้ดูแบบเจ้าอารมณ์ ดูแบบว่าบ้าๆบอๆ ดูแบบว่า แบบเหมือนเจ้าแม่หรือกำลังแบบว่ามีความแบบลุ่มหลงอะไรบางอย่าง ดาร์กๆ อะไรเงี้ย คนอื่นอาจจะมองคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบ หรือ คุณอาจจะไปเจอเรื่องแบบนี้ก็ได้นะ เรื่องดาร์กๆเทาๆ หรืออยู่แวดล้อมคนที่เป็นแบบสไตล์ราหูมูมู อะไรอย่างเงี้ย จนบางทีลืมใช้ปัญญา พฤหัส ปัญญา ลืมใช้ไม่ได้ใช้เพราะมัวแต่ศรัทธา หรือมัวแต่หลง หรือมัวแต่ไปมู โดยแบบลืมใช้ความคิดใช้หัวใช้ปัญญาของคุณ ลืมหน้าที่ของคุณอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าทำให้เรายิ่งเสียเงินนะ เพราะราหูอยู่ในภพการเงินมันเป็นราหูค้นทรัพย์ ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายจากความลุ่มหลงแล้วเราไม่ได้คิดตระหนักรู้ ไม่มีผู้ใหญ่เตือนสติ หรือเขาเตือนแล้วเราก็ไม่ฟัง เราก็ไม่เชื่อ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นปัญหากับคุณได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ อริยังแปลว่าสัตว์เลี้ยงได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงดังนี้ คุณก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันว่าเขาอาจจะสร้างปัญหาให้กันกับเราได้ในช่วงนี้ แล้วทำให้คุณเสียเงินนะ มีอะไรบ้างนะคะ มีไก่ มีหมา มีปลา มีหมู มีช้าง มีหนู เป็นต้น อย่างบ้านเลี้ยงหมาจ้ะ เอาละ หมาเป็นอริว่ะงวดนี้ จะไปกัดใครให้เราเสียตังค์ไว้นะ อะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงปลา อ้าวตายละ ปลาติดโรค แล้วมันก็แบบลามไปทั้งแบบบ่อเลย เอาซวยละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวังดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงของคุณด้วย เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือบางอย่างทำให้เขาแบบมีปัญหาแล้วสร้างปัญหาเนี้ยมาถึงตัวเราได้ อย่างเช่น มีหมาอย่างเงี้ยนะคะ หอนมันทั้งวันเลย <chuckles> จนแบบเพื่อนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ด่านะ พ่อแม่ไม่ได้หลับได้นอน ด่าเลยจ้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึง ทีนี้อริยังแปลว่า คนใช้ได้ด้วยนะ คนใช้คนที่แบบว่าต่ำกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องระวังคนกลุ่มนี้นะ อย่างดาวอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะเป็นคนใช้ที่ เป็นผู้ชายหรือว่าเป็นแบบหัวหน้าคนใช้อ่ะ หรือคนที่ใช้แรงงานอย่างนี้ก็ได้นะ คือคนที่อยู่แบบ ต่ำกว่าเราเยอะอะนะ ดาวพุธเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นแบบนักพูดนักขาย อะไรอย่างเงี้ย หรือคนมาซื้อของอะ หรือเขากำลังจะไปซื้ออะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขากำลังทำกริยานี้ เรากำลังมอบหมายหน้าที่เขาให้ไปซื้อหรือให้ไปแบบเป็นตัวแทนเราทำอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องระวังว่ายังไม่ควรใช้ คนในภพอริ ก็คือพวกคนใช้พวกเนี้ยนะคะ อาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะกลางเดือนนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยก็อาจจะเป็นคนใช้ที่มีอายุมากกว่าเรา เป็นผู้ใหญ่อะนะคะ กลายเป็นว่า เดือนนี้ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่จ้ะ เดือนนี้อาจจะเป็นศัตรูกับเราแบบนี้ก็ได้นะ เขาอาจจะไม่พอใจอะไรเราบางอย่างก็ได้ เราก็ไม่รู้หรอกนะ เพราะว่าดาวมันไปตกอยู่ในช่องเสียเยอะไง บางทีมัน จับต้นชนปลายไม่ถูกอะ ดาวมันก็ต้องทำอิทธิฤทธิ์อะ ไม่ออกทางไหนก็ทางใดก็ทางหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เลยนะคะ เอาเป็นว่า ตั้งแต่กลางเดือน low profile จ้ะ อย่าพยายามสร้างศัตรู นะคะ อย่าพยายามแบบอยู่ใกล้ชิด ใครอะไรอย่างเงี้ย ที่เราแบบมีความรู้สึกมีเซนส์ละ ท่าทางจะไม่ค่อยชอบฉันว่ะ พูดไปดูเขาไม่ค่อยยิ้มเลย พูดไปดูเหมือนเขาเถียงกลับมา อยู่ไกลๆเขาไม่ต้องแบบ ต่อความยาวสาวความยืดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นการลดแรงนะคะ ของเรื่องของคำว่าอริได้ ทีนี้อริยังเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ทีนี้ตัวคุณเองบ้างนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องโรคตามดาวนะคะ ไมเกรน ปวดหัว ความดัน หัวใจ สมอง กระเพาะ ช่องปาก ประมาณเนี้ย เฮ้ย ทำไมเยอะจังเลย <chuckles> ก็ดาวมันไปตกช่องเสียหลายดวงอะ นะ ก็จะเป็นเหตุที่จะต้องระวัง เอาเป็นว่ากินอะไรก็ระวังนิดนึงละกันนะคะ ถ้าปวดหัวอะไรเงี้ยก็นอนพักรักษาตัวบ้าง กินกับข้าวอะไรให้มันตรงเวลานะคะ เพราะดาวมันตกช่องเสียนะ แล้วก็ระวังหน่อย ทีนี้ถ้าเกิดอยากรู้ว่าแล้วเดือนนี้จะเจออะไรอีกหรอ อะไรเงี้ย จะได้แบบว่า ระวังนะคะ ก็ใครสนใจก็จะแปะลิงก์ EP อื่นๆนะ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ